ชอบมากเลยค่ะ
อืม
ถูกใจมาก
ถูกใจมากมันทำไมฉีดไปแล้วรู้สึกหน้าเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกหน้าแบบ ละมุนมากเลยอันนี้หน้าผากจมูกแล้วก็คางแบบ เข้ากันเลยอะ
เข้ากันเลยเนาะไหน ฉีดซี่โครงนะคะ ที่กระดูกเลยคือแกเนื้อมันคือแบบ พอดีกับคางพอดีเลย ค่อยๆนิดนึงนะพี่นิดเดียว ขอตัวให้เลย ขอตั้งกดนิดนึงก่อนนะ ยาวมาแล้วแต่ว่า ยาวมาแล้ว
แค่นี้ก็สวยแล้ว
เออ เอ๊ะ อ่ะคางนะจ๊ะนิดนึงเดี๋ยวถ้าหมออยากเติมให้ออกมาข้างหน้าอีกหน่อยนึงดีไหม อ่ะขอเบนมือมากเห็นไหมยาวขึ้นนะแต่ว่าถ้ามันยืดออกมานิดนึงมันก็จะสวย เนาะโอเคงั้นขออีกหน่อยนะ คือคางเวลาเราฉีดมันจะค่อนข้างแบบดูยาวแล้วก็สวย แต่ที่เราแบบว่าคือ เป็นปกติมันน้องเจนนี่นะคะฉีดฟิลเลอร์คางเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ อุ๊ยชอบมากเลยค่ะ
อืม
ถูกใจมาก
ถูกใจมากมันทำไมฉีดไปแล้วรู้สึกหน้าเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกหน้าแบบ ละมุนมากเลยอันนี้หน้าผากจมูกแล้วก็คางแบบ เข้ากันเลยอะค่ะ
เข้ากันเลยเนาะไหนเงยหน้าให้ดูนิดนึงเออเอียงข้างไปด้านนู้นนิดนึงนะเห็นไหมจมูกกับคางแบบรับกันเลยอ่ะดูสวยจริงๆน้องเจนนี่ก็มีคางมากอยู่แล้วเนาะแต่พอเติมปุ๊บ หน้าเปลี่ยนเลยสวยขึ้นเลย
อันนี้ไม่ได้ใช้แอปนะคะ
นี่
อันนี้หน้าจริงนะคะ
โอเค อ่ะฝากถึงคนที่อยากฉีดฟิลเลอร์คางหน่อยแต่ว่ายังไม่กล้า
ฝาก โอ้แบบชิลมากเลยค่ะไม่เจ็บเลย ฉีดปุ๊บแล้วก็สวยปั๊บเลยอย่างนี้เลยค่ะ
อืม นี่มาฉีดกันเยอะๆนะคะ
มาฉีดกันเยอะๆนะคะรับรองว่าหน้าสวย
ค่ะขอบคุณค่ะ